สวัสดีค่ะ ในวันนี้ JK โนมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับบ้านสวนนะคะ เป็นบ้าน2ชั้นค่ะ บนเนื้อที่100ตารางวานะคะ เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะทุกท่าน ที่โฉนดค่ะแปลงนี้นะคะ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนตลาดเจริญสุข อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ บรรยากาศดีค่ะ เย็นสบายอยู่ข้างคลองค่ะทุกท่าน ราคาบ้านหลังนี้อยู่ที่1,200,000 บาทนะคะ ราคานี้ผู้ซื้อต้องไปรีโนเวทใหม่นิดหน่อยนะคะทุกท่าน บิวใหม่นะคะ ก็สวยๆแล้วนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เหมาะสำหรับการอยู่พักอาศัยค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของบ้านได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน พื้นที่100ตารางวานะคะ พร้อมกับบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ 1,200,000 บาทเท่านั้นค่ะ รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อแอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดสนใจสามารถนัดชมพื้นที่จริงได้นะคะ นัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะทุกท่านเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองจะได้รับชมภายในกันด้วยนะคะ บรรยากาศรอบนอกนะคะ ก็จะรายล้อมไปด้วยธรรมชาติวิวธรรมชาตินะคะทุกท่าน มีความเป็นส่วนตัวค่ะเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยสำหรับผู้ที่รักความสงบนะคะ สำหรับในวันนี้ JK โนลาไปก่อนค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ